อ่าช่วงนี้ฝนกำลังตก วันนี้เราจะลงแตงล้าน แตงล้านลูกผสมคาฟู
จะหาพันธุ์แตงญี่ปุ่นมาปลูก
จะปลูกใกล้กับแปลงผักชี ขุดเป็นหลุมไว้ ปลูกใกล้ๆกัน
อันนี้จากเตรียมหลุม ทำเป็นหลุม เราจะใช้หลุมยาวไปถึง สุดขอบนู้น แล้วก็มีด้านข้าง ตรงนี้ เดี๋ยวจะลงเมล็ด อันนี้ใส่ดินปุ๋ยไป ใส่ดินปุ๋ยลงไปก่อน แล้วจะลงเมล็ด อ้าว ไม่เป็นไรถั่วฝักยาวมาลงเลย ไม่เป็นไร มีแค่นี้เรามีแค่นี้ หยอดหลุม หลุมละสองเม็ด หลุมละสองเม็ดไปเลย ทำไงเนี่ยถั่วฝักยาวเดี๋ยวถั่วฝักยาวต่อ โอ้ได้หลายหลุมละหลุมละสองเม็ด วันนี้ไม่ใช้ไม้ละ วันก่อนใช้ไม้ลมเข้า หลุมที่ขุดเอาไว้เหลือเดี๋ยวเราจะลงถั่วฝักยาว เป็นเม็ดสีขาว เอ้ยเม็ดสีแดงอืมเม็ดสีแดงไหนดูเม็ดก็ เยอะนะ มีแค่นี้อืม นี่ถั่วฝักยาวถั่วฝักยาว สายทิพย์ หลุมละสองเม็ดเหมือนกันเอาย้ายไปหลุม ลงถั่วฝักยาว อืม สามเม็ดเลย จำได้หลุมนี้สามเม็ดเลย อ้าวเหลือนี่เม็ดนึงในซองนะ หมด อ้าวมีอีก ใส่นี่เลยนะ อืมกระเด็นลงไปนู่น ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวใส่หลุมละสามเม็ด โอ้โหอันนี้ใส่เพียบเลยห้าเม็ด สองร่องใส่สองร่องนี้นะ ขุดตรงไหนอีกสักสองหลุมมั้ง ขุดอีกสองหลุม ต้องย้ายแตงกวามาเป็นสามเมตรสักหน่อยมั้ง ย้ายมา
หยอดหลุมเสร็จ รดน้ำต่อ นี่รดให้มันเปียกๆไปเลย โอ้ยแม่ดินมันลงไปด้วยอะไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดินหมดลูก ดินหมด ใส่ถุงได้
อันนี้ลูกขุดเองเนี่ย หลุมเข้าไปข้างในนู่น
ว่าเอาเอาไอ้นี่โปะโปะแบบนี้ละมั้ง
อ้าว เรียบร้อย รดน้ำต้นไม้ รอดูผล กี่วัน กี่เดือน
แตงไทยเนี่ยเอาลงตรงนี้แตงไทย แต่แตงไทยกับกวางตุ้งไอ้เนี่ย